สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ด กับข้าวกินกัน เฮ็ดหยังเบิ่งเลยครับ นี่ครับหนู ได้หนูมา2ตัวครับ นี่เราก็ตำ เราสิหมักก่อนครับ เราสิหมักหมูก่อนครับ หมักไว้จักชั่วโมงหนึ่ง เราก็สิย่างหนู นี่ว่าคือวัตถุดิบชั้นเลิศของเราครับมื้อนี้ครับ เราสิย่างหนูกินกับอิหยังคอยติดตามครับ เมนูที่2กำลังคิดครับว่าสิเฮ็ดหยังดี ถ้าเบิ่งครับ นี่ครับตามแล้วเดี๋ยวสิหมักครับ ติดตามเลยครับ นี่ผงนัวผงชูรส ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นี่ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยครับ น้ำปลา แล้วก็โคนโคนโคน นี่ครับ จะเป็นหน้าตาแบบที่ แล้วก็ หยดลงไป ใส่ลงไปให้หมด นี่ นี่ เบิดแล้ว แล้วก็ ทำให้มันเข้าเนื้อ คลุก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  คลุกเข้าไป คลุกเข้าไป มันบ่แซ่บมันสิไปใส่แบบนี้ครับพี่น้อง แซ่บบ่บุ หมักไว้ก่อนครับ นี่ครับแล้วก็หมักไว้ซ้ำนี้ก่อน จัก ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราก็สิมาก่อไฟ ย่างกันครับ หลังจากที่เราหมักหนูเรียบร้อยครับผ่านไป1ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็สิมา ติดไฟครับ ติดไฟก่อไฟย่าง มีถ่าน ใช้ถ่านมาแล้ว นี่เราก็จะติดไฟแล้วครับ
รอพออีก
เอามาดิล่ะ เอามาให้หน่อย
มาดูอะไรเนี่ย ดูอะไรหนู
อันนี้หีบเอ้ย
หืม
หีบอันนี้สองอันประกอบกันตรงนี้บ่
นี่
พลิกไปพลิกมาเนี่ยบ่ไม่เนี่ย
ถ้าเอาอันนี้น้ำเลยขีบเอาไป
หนูมันแตก หนูมันมุน
ไม่ต่าง
นี่ครับคือการ นี่แหละครับ ย่างหนูครับ เพิ่มเกลือหน่อยหนึงครับ สีสวยแล้วครับ สีน่ากินแล้ว ผ่านมาได้อีกสเต็ปหนึ่งครับ หนูปิ้งหนู เปลี่ยน ไม้ไหมครับนี่เปลี่ยนหีบไหม อันนี้มันพลิกบ่ได้ครับ ก็เลยเอาตัวนี้ใส่มันมีด้ามจับ พลิกไปพลิกมาครับ คล่องแคล่วว่องไว ในการปิ้งย่างครับ ของเก่ามันพลิกลำบาก สีสันน่ากินแล้วครับ สวยงามมากครับ นี่ครับเฮาย่างให้แล้ว ย่างหนูแล้ว2ตัวครับ กินกับตำบักหุ่งครับ นี่ครับกำลังตำพริกอยู่ครับ ตำพริกอยู่ครับ ใส่ปลาแดกก่อน
ใส่หยังก่อนก็ได้แซ่บเบิด
ตามด้วยน้ำเค็มครับ
ทำเองแซ่บเอง
ใส่ปลาร้าตามด้วยน้ำเค็ม แล้วก็ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง
แต่บ่ใส่หลาย
มื้อนี้เราสิกินกับ ปิ้งหนูครับ เห็นพวกน้าวแล้วเค็ดแขวครับเสียวแขวน้ำลายแตกเป๊ะเลย หอมแล้วครับพี่น้อง อยากให้กินออกไปทั้งวิดีโอเลยเนาะ คือสิหอมทุกคนนะ
ชิม
ซ้ำนี่ก็หอมแล้ว
เดี๋ยว กับข้าวบ่เป็น ชิม พอดีแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บ แซ่บมากเลย อีก ซิมมันพี่น้อง ซิมก่อน แซ่บ แซ่บมากๆครับ นี่ครับ กินกับปิ้งหนู มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ตำบักหุ่ง กับปิ้งหนูใหญ่2 โต รสชาติสิเป็นจั่งใด ต้อง ลองเบิ่งครับพี่น้องมา ในเวลาซิมชวนเชียวชวนซิมแล้วครับ เดี๋ยวซิมตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง แซ่บมากครับ หนูไง ปิ้งเสร็จแล้วครับ หนังกรอบๆนี่ครับ หนัง หนังกรอบทั้งกรอบทั้งมัน สุดยอดเลยครับ ใครไม่เคยกินลองคิดเบิ้งครับ ผมมักไปเด้หมูอ่ะหนูอ่ะ สุดยอด แซ่บมาก ขาตุ๋ยไปหน่อย ขาตุ๋ย ทั้งหอมทั้งมันทั้งแซ่บ หมักพริกไทยดำ สุดยอดเลย หนูย่างมัน แล้วก็แนะนำครับ ผลไม้ฤดูร้อนขอแนะนำ นี่ เป็นยาวิเศษ บักแข้งปลา นี่บักแข้งปลา รสชาติสิขมหน่อยนึงครับแต่ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย คนไทยเขาจะเอิ้น มะแว้ง แต่ คนอีสานเขาเอิ้นบักแข้งปลาครับ สิขมหน่อยนึงครับแต่มีประโยชน์เนี่ยแก้ไอ แก้เจ็บคอ แซ่บเลยครับ สุดยอด สุดยอดเลยครับ หอม กลมกล่อม แต่กระดูกแข็ง สุดยอดเลยครับน้องเอ้ย เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ซื้อเลยครับเนี่ย ไปเก็บเอา ไปเหตุงานเห็นมันเกิดน้ำปลา ก็เลยจอดรถเก็บเอาครับ หลาย ขาต้อยหายแล้วครับสองขาเลย หนังกรอบ เสียบครับพี่น้องเอ้ย ตากล้องผมก็ยิ้มครับพี่น้องตากล้องหิวข้าว โดนๆได้กินทีเดียวครับทีนึงพอเนี่ยพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินดูเลยครับเนี่ย กินดูไปครับ มันแพง แซ่บมาก แซ่บมากแซ่บหลาย สุดยอด เรียบข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย เข้ากันเป็นยัง เนื้อหลายครับ คุ้มเลย นี่วันหยุด ครับก็เลยมีโอกาสได้เฮ็ด กับข้าว ทุกมื้อก็บ่ได้เฮ็ดหรอกครับมัน เวลามันน้อยเฮ็ดโอแล้วก็กลับมากันดึกครับหิวเมื่อยหิวข้าวก็เลยซื้อ แบบสำเร็จมากินครับ สุดยอดเลย ครับคลิปนี้ก็ จบตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะได้กินต่อ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เบิ่งโดน ก็ขอบคุณหลาย ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเบิ่งคลิปส่งกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ช่องน้อยๆช่องเล็กๆน้อยๆของช่างเล็กก็ ขอกราบ ขอบพระคุณหลายๆครับ ที่